ชาตินี้ทำยังไงเราถึงจะรอดพ้นนรกหลังจากตาย สรุปสั้นๆก็คือเราจะต้อง เดินบนทางแห่งอริยะให้ได้ นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8ทางแห่งอริยะครูที่จะเปรียบเทียบมันคืออะไร มันคือทางเดินของ คนที่เป็นอริยะแล้ว ซึ่งไม่ใช่ปุถุชนคนทั่วไป เปรียบเสมือนทางสะพานที่เชื่อมระหว่างปากเหวจากฝั่งนี้ไปถึงปากเหวฝั่งนู้นก็คือคนที่เป็นอริยะเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เดินบนสะพานแห่งทางอริยะ แต่คนที่เป็นปุถุชนคนทั่วไปเมื่อมาถึงปากเหวฝั่งนี้แล้ว ไปต่อไม่ได้ จะต้องโดดลงไปข้างล่างอย่างเดียว ซึ่งตายสถานเดียว ดังนั้นเราจะต้องทำตัวให้เป็นอริยะให้ได้เพื่อที่สามารถใช้สิทธิ์ในการเดินบนทางแห่งอริยะนี้ แล้วเราทำยังไงถึงจะได้เดินบนทางแห่งสะพานอันนี้ ที่จะทำให้เราปลอดภัย นั่นก็คือเราจะต้องมีความเห็นแบบอริยะ ก็คือข้อหนึ่งคือสัมมาทิฏฐิเลยเพื่อนๆ เห็นไหมคำว่าอริยะใหม่ละ ความเห็นอย่างอริยะก็คืออะไร ก็คือ เห็นอริยสัจสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าสอน สรุปก็คือเห็นอะไร เห็นการเกิดดับ เห็นว่าทุกสิ่งเป็นสิ่งเกิดดับ ทุกสิ่ง ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา เราต้องเห็นอย่างอริยะแบบนี้ แล้ววิธีการฝึกคือทำยังไง เพื่อนๆก็จะต้องฝึกทำอานาปานสติ ก็คือทำสมาธิให้เห็นการเกิดดับให้ได้ นั่นก็คือมีปัญญาอย่างอริยะ